สระอาสระอิสระอีสระ สระอีสระอุ สระอูสระเอ สระเอ สระอ
สระแอะ
สระอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ
สระ เอ
สระเอ
นั่งดีๆครับ ต่อไปสระอะไร
สระเอ
อ่า
สระเอีย
อ่า
สระเอีย สระเอีย
อ่า
สระเอีย สระอัว
อ่า
สระอัว จออาจาตออาตา ยออาญา ยออายาปออาปา ทออาทา หออาหา หออาหาฝออาฝา สออาสา หออาหา นออานา
นั่งดีๆครับ
ลา ละ สาลา ลาลา ฮายา
เอาใหม่สะกดใหม่
ลาลา
อะไรรอเรือ
รอฮาลา ลาฮา นานา มานา นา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 
นั่งดีๆลูกมาเร็ว
จาวา
ไม่ใช่
จะวออาวา
อ่า
จาวา
ไม่ใช่ วาจา
วาจา มาหา ราชา ขออาหา จออาจา
รวมกันเป็น
หาจา
นั่งดีๆเร็วนิ่ง
รออาลา มาลา ตออาตา จออาจา ตาจา ยออายา ทออาทา ยออายา ทายา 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 ยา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 
ต่อไปนั่งนิ่ง
จออาจา ชออาชา
รวมกันเป็น
ชาชา
ต่อไปเป็นนี่แล้ว สระอูแล้ว อ่ะ
ปออูปู ญออูญู รออูรู ถออูถู หออูหู ดออูดู
โอเค ต่อไป
ฮออูฮู ชออูชู ฮออูฮู
ไม่ใช่ลูก
จะออูฮู
ฟอ
ฟออูฟู ฮออูฮู ยออูยู จออูจู
เก่งมากครับ ต่อไป
เนี่ย นี่
อ่ะ นิ่งๆ
ปออูปู ลูปู ญออูญู ยูญู ฮออูหู ดูหู ดออูดู ดูบู ดออูดู ดูญู ดออูดู ดูฮู ตออาจา หูจา ตออาตา ตาบู นออานา ฮออูฮู ฮูนา หออูถู ถูหา เนี่ย ถูหา
โอเค ถูขา
ปออูปู ปูนา
ปูนาอยู่ที่นาตาใช่ไหม อ่ะ
ดออูดู ดูจา